พิสูจน์ไลออนบูมกับข้าวนาหว่าน จะทำให้ข้าวออกรวงเสมอกันหรือไม่ไปพิสูจน์กัน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมรชตมุนทรัพย์นำทุกท่านมาที่ตำบลนางัวอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมครับ มาวันนี้จะมาพิสูจน์ข้าวนาหว่านครับ ที่ใช้ไลออนโกลไลออนกรีนของเราไปบ้างแล้ว และเราจะมาพิสูจน์ครับว่าไลออนบูมสูตรสองของเราจะทำให้ข้าวนาหว่านตรงนี้ออกรวงพร้อมๆกันได้หรือไม่ วันนี้มาพบกับคุณพี่ประหยัดราชชมพูเนาะวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันเราจะใช้ไลออนบูมครับสูตรสองของเราที่จะช่วยทำให้รวงข้าวนั้นออกพร้อมๆกัน
ประหยัด ครับ
เดี๋ยวเราจะลองไปฉีดพ่นแล้วก็เดี๋ยวจะมาพิสูจน์กันครับ
ครับผม
อ่าเราได้ฉีดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสองประมาณสองสัปดาห์เนาะพี่พี่ประหยัดข้าวจะออกรวงอ่าเพราะว่าตอนนี้ข้าวเป็นช่วงตั้งท้อง
กำลัง ครับกำลังตั้งท้องเนี่ย
อ่าอ่าก็ประมาณสองสัปดาห์ เดี๋ยวจะมาพิสูจน์กันมาดูกันว่าข้าวจะออกรวงได้พร้อม ๆ กันหรือไม่
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ขอบคุณพี่ประหยัดที่มาพูดคุยครับขอบคุณครับ